ก็เจอได้ทุกอวัยวะของร่างกายอะครับ การเป็นโรคมะเร็งนี่ คือเจอเป็นก็ไม่ได้ง่ายนะครับแต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นได้เยอะแล้วก็ คนไข้ก็เยอะแล้วอะครับเยอะมากขึ้นก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเจอได้ตลอดครับคนไข้เป็นมะเร็ง ทุกอวัยวะในร่างกายเป็นได้หมดเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
เล่าให้เราฟังหน่อยครับเกี่ยวกับผลงานวิจัยของอาจารย์นะครับว่ามีความสำคัญยังไงแล้วก็ผลที่ได้เป็นยังไงครับ
ค่ะก็ตอนที่ทำวิจัยนะคะในช่วงที่ได้รับทุนอนันต์ไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีบำบัดโรคมะเร็งนะคะเราค้นพบวิธีบำบัดโรคมะเร็งแบบใหม่นะคะที่ มีผลข้างเคียงค่อนข้างน้อยนะคะต่
อืม
อเนื้อเยื่อปกตินะคะ โดยที่สิ่งที่เราเจอก็คือเจอว่ามีสารตัวหนึ่งที่อยู่ในพวกผักนะคะผักใบเขียวต่างๆพวกผักกะหล่ำนะคะสารตัวนี้พบว่าสามารถที่จะฆ่าเซลล์มะเร็งได้แต่ว่าผลกระทบต่อเซลล์ปกติเนี่ยมีค่อนข้างน้อย
ครับ ครับผม อ๋อ พอดีพูดถึงเรื่องโรคมะเร็งนะครับก็เป็นโรคที่ คนทั่วโลกเนี่ยเป็นกันมากแล้วก็มีอัตราเสียชีวิตที่ค่อนข้างสูงมากรวมถึงคนไทยด้วยก็ในฐานะที่อาจารย์ทำงานเกี่ยวกับเรื่องด้านอาหารนะครับก็อยากจะให้ พูดถึงความสำคัญของอาหารแล้วก็การเป็นโรคมะเร็งหน่อยครับ
ค่ะ น้องๆที่ฟังอยู่นะคะ อาหารกับโรคมะเร็งเนี่ยจริงๆสัมพันธ์กันมากนะคะตั้งแต่ว่าอาหารเองก็ก่อมะเร็งได้นะคะถ้าเรากินไม่ถูกนะคะอาหารเองก็ป้องกันมะเร็งได้นะคะถ้าเรารู้จักเลือกกิน
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ตอนนี้ก็พบว่าสารจากอาหารบางอย่างก็มีส่วนสามารถนำมาใช้รักษามะเร็งได้เช่นกันนะคะอีกประเด็นที่สำคัญมากก็คือระหว่างที่เราเป็นคนไข้รักษามะเร็งอยู่เนี่ยการที่เราดูแลตัวเองนะคะกินอาหารให้เพียงพอแล้วก็รักษาน้ำหนักตัวให้ดีก็จะมีผลต่อผลสำเร็จของการรักษาด้วย
อืม อ๋อ so เรามองออกไปข้างนอกเจอร้านอาหารเนี่ยครับ เอาที่ถูกอนามัยนะครับถูกหลักอนามัยสะอาดครบถ้วนเนี่ยก็จะมีร้านมีอาหารอย่างข้าวแกงอะไรเงี้ยครับก็เป็นอาหารง่ายๆที่เราสามารถเลือกรับประทานได้แล้วก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยใช่ครับมันไม่ได้ยากที่ยากเนี่ยก็คือการออกไปหา กินอาหารที่มันไม่ดี ครับ แล้วในเรื่องของพฤติกรรมการกินของคนเราเนี่ยครับ
ค่ะ
มันมีผลในการก่อมะเร็งไหมครับอาจารย์
ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีอีกเช่นกันนะคะ หลายๆคนนะคะเคยสงสัยว่าเอ๊ะ เคยได้ยินว่ากินเนื้อสัตว์เยอะๆแล้วจะทำให้เป็นมะเร็งจริงหรือเปล่านะคะ
อา
อันนี้ก็ขอตอบเลยว่าตัวรายงานวิจัยมันออกมาแล้วจริงๆตัวเนื้อสัตว์เองเนี่ยไม่ได้ก่อมะเร็ง
ครับ
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเอาไปปรุงแบบที่ว่าเอาไปปิ้งหรือเอาไปย่างนะคะจนมันเกรียมมาก
อืม ครับผม
นะคะ แล้วก็ไหม้เลยนะคะ แล้วก็กินเนื้อลักษณะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก่อมะเร็งได้
อื
นะคะ หรือว่าอาหารประเภทที่ไม่สะอาดนะคะ
ม
แม้แต่ว่าอย่างส้มตำเนี่ยจริงๆส้มตำเป็นอาหารที่ถือว่ามีวิตามินเกลือแร่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะคะ เพราะว่าอุดมไปด้วยพืชผักหลายชนิดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเรากินส้มตำที่มาจากร้านที่เขาล้างครกไม่สะอาด
อ๋อ
สมมุตินะไปตักน้ำในแม่น้ำคลองในลำคลองที่แบบว่าอุดมไปด้วยของเสียที่ถ่ายเทเข้าไปใช่ไหมคะตัวอาหารนั้นมันก็ไม่สะอาดพอไม่สะอาดปุ๊บมันก็นำพามาซึ่งเชื้อโรคเชื้ออะไรต่างๆนะคะ
<chuckles> อืมครับ
แล้วก็อาจจะนำมาซึ่งสารก่อมะเร็งด้วย
อืม อ๋อ
นะคะเพราะนั้นพฤติกรรมการกินของเราเนี่ยสำคัญมากอีกอันที่สำคัญก็คือเรื่องของอาหาร
อืม ครับ
ที่มีไขมันสูงนะคะพบว่าอาหารที่มีไขมันสูงก็มีส่วนสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งหลายๆชนิดนะคะอย่างเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือว่ามะเร็งเต้านม
อ๋อ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
การเลือกอาหารที่รับประทานก็จะมีส่วนสำคัญมาก
อืม อยากจะให้อาจารย์เนี่ยแนะนำหน่อยครับอาจารย์ว่าเราควรจะมีวิธีการกินพฤติกรรมการบริโภคยังไงครับเพื่อที่จะให้ห่างไกลมะเร็งมากที่สุดหรือว่าเป็นข้อปฏิบัติที่เราจะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่เป็นโรคมะเร็งอะครับ
ค่ะเอาเริ่มแรกเลยที่เกี่ยวข้องกับอาหารก่อนเลยนะคะก็คือสำคัญที่สุดคือ
ครับ
รับประทานให้ครบคำว่าครบหมายความว่าไงหนึ่งให้ครบ5หมู่
อืม ครับ
นะคะกินให้ครบนะคะทั้งแป้งทั้งไขมันทั้งโปรตีนนะคะอันที่2ก็คือกินให้ครบตามพลังงานที่เราต้องการนะคะใน1 วันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องการพลังงานอยู่ที่ประมาณ
ครับ อืม
1,500 ถึง 2,000 กิโลแคลอรี่
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องรับประทานให้ครบด้วยนะคะอันนี้คือหลักปฏิบัติข้อที่1ข้อที่ 2ที่เกี่ยวข้องกับการกินก็คือพยายามอย่าทานอะไรซ้ำๆนะคะเพราะว่าถ้าเราทานอะไรซ้ำๆเนี่ยมันเท่ากับถ้าเกิดของที่เราทานเนี่ยมีสารก่อมะเร็งอยู่นะคะก็เหมือนกับว่าเราสะสมสารก่อมะเร็งโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ อ๋อ <chuckles> อืมใช่ครับ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหลักสำคัญคือพยายามทานอาหารให้หลากหลายอย่าทานอะไรซ้ำๆ อันที่3ก็คือจิตใจนะคะเรื่องความเครียดเนี่ยเขาพบเลยว่าค่อนข้างจะมีส่วนเพราะพอเราเครียดปุ๊บเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายมันต่ำลง
ครับ อืม ใช่
นะคะเมื่อมีสิ่งแวดล้อมที่มันก่อมะเร็งเข้ามาเนี่ยก็จะมีส่วนทำให้เราเนี่ยเป็นมะเร็งได้มากขึ้นในขณะที่ถึงแม้ว่าเราจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะเช่นพันธุกรรมเนี่ยบางคนเขาที่บ้านเป็นโรคมะเร็งอะไรเงี้ยตัวเราก็อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงนะคะแต่ว่าถ้าเราดูแลสุขภาพดีนะคะไม่เครียดไม่อะไรนะคะร่างกายก็สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาอันนี้ก็จะป้องกันเราจากมะเร็งได้
อื ม ครับ ครับ ครับ
นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
นะคะเพื่อช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานนะคะแล้วก็จิตใจก็แจ่มใสด้วยนะคะองค์ประกอบเหล่านี้
อืม
อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายที่อยากฝากไว้เลย
ครับผม
นะคะก็คือเรื่องของการที่ไปพบแพทย์นะคะไปตรวจสุขภาพอยู่สม่ำเสมอ
ครับ อื
นะคะเขาพบว่าการที่ไปตรวจสุขภาพสม่ำเสมอเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าถ้าเราเจอมะเร็งตั้งแต่ระยะต้นเราก็สามารถกำจัดรักษาได้ง่ายนะคะแต่ถ้ามะเร็งไประยะท้ายแล้วก็จะรักษาได้ลำบาก
ม ครับ ใช่ครับใช่เรื่องกินเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เรามีรูปแบบการกินที่เปลี่ยนไปอย่างมากจากเมื่อก่อนนะครับก็คือเรากินอาหารที่เป็นฟาสต์ฟูดไขมันสูงน้ำตาลสูง มีความเสี่ยงมากครับอาหารพวกนี้อย่างที่ทราบกันนะครับแล้วก็ การวิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปก็คือเราเครียดมากขึ้นนะครับเราต้องแข่งขันมากขึ้นแข่งขันกับเวลาแข่งขันกับตัวเองแข่งขันกับคนอื่น ความเครียดเนี่ยมันก็มีฮอร์โมนที่เป็นตัวที่จะกด immune แล้วกดภูมิคุ้มกันแล้วก็ทำให้เราเนี่ยป่วยได้ง่ายแล้วก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแวดล้อมแล้วก็สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันอีกอะครับพวกควันมลพิษต่างๆ เสียง หรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันก็สามารถก่อมะเร็งได้แล้วสำหรับผู้ที่เป็นมะเร็งแล้วอะครับอาจารย์
ค่ะ
เราจะมีควรมีวิธีการปฏิบัติตัวยังไงเพื่อที่จะ ให้โรคสงบหรือว่าไม่ก่ออันตรายกับชีวิตเราอะครับ
ค่ะ สำคัญที่สุดนะคะตอนนี้มันมีหลักการบอกว่า ถ้ารักษามะเร็งหายนะคะก็ดีแต่ถ้ารักษามะเร็งไม่หายและเราต้องอยู่กับมะเร็งเนี่ยก็ต้องเรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับมะเร็งให้ได้ด้วยนะคะหลักสำคัญคือต้องดูแลตัวเอง
ครับ อืม
นะคะดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ รักตัวเองนะคะมีจิตใจที่เข้มแข็งที่จะต่อสู้นะคะแล้วก็สำคัญก็คือดูแลในเรื่องของอาหารการกิน
ครับ สำหรับผมผมว่าพูดได้นะครับการที่เรามีชีวิตอย่างพอเพียงแล้วก็ ดำเนินชีวิตให้เป็นพอดีอะครับมันก็ เป็นสิ่งที่ทำให้เราห่างไกลมะเร็งอย่างเรื่องอาหารเนี่ยเราไม่ต้องไปหา ไปห้างไปซื้อจากที่ดีๆมากินเพียงแค่เรามีของที่บ้านเราเราก็ทำกินได้เป็นผักเป็นผลไม้อะไรที่บ้านเราเราก็ทำกินได้หรือว่าการมีชีวิตที่ไม่ฟุ้งเฟ้อที่ไม่ต้องใช้เงินเพื่อที่จะ บำรุงบำเรอตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้เราพอดีแล้วก็ เสี่ยงหรือว่าเสี่ยงน้อยกับการเป็นมะเร็งแล้วก็ห่างไกลจากโรคพวกนี้ได้โรคอื่นด้วยครับ
งานวิจัยเนี่ยมันมีบอกออกมานะคะว่าการรับประทานพวกผักผลไม้นะคะเป็นประจำทุกวันนะคะตรงนี้จะมีส่วนช่วยในการที่จะป้องกันมะเร็งได้นะคะตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้
ครับ แล้ว สำหรับ ในหลวงนะครับอาจารย์มีพระองค์ท่านเป็นต้นแบบหรือว่ามี
ค่ะ
นำมาใช้ นำพระองค์ท่านเนี่ยมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะคะแล้วก็ รู้สึกว่าคนไทยทุกคนก็คงเห็นพ้องต้องกันนะคะก็คือพระองค์ท่านจะคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน นะคะก็เป็นสิ่งที่พยายามจะน้อมนำมาปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
อืม พระองค์ท่านนี่เป็นต้นแบบความพอเพียงจริงๆนะครับผมได้รับ ฟังเรื่อง ราวของท่านเนี่ยอย่างมาหลากหลายเช่นการใช้สิ่งของนะครับอย่าง หลอดยาสีฟันที่พระองค์ท่านใช้ก็ใช้จนหมดเกลี้ยงจริงๆนะครับก็ผม ดำเนินชีวิตอย่างพอดีนะครับประหยัดแล้วก็ไม่ทำให้ชีวิตตัวเองทุกข์มากจนเกินไปหรือว่าสุข หรือว่าสุขมากจนเกินไปแล้วก็ เราก็มีชีวิตของเราแบบนี้ก็มีความสุขแล้วครับแล้วก็ถ้าทำอะไรได้เพื่อสังคมก็จะทำก็พยายามทำให้ดีที่สุด ครับ ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่วันนี้ให้มาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับการป้องกันมะเร็งนะครับการบริโภคอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับแล้ว ก็มีอาจารย์เป็นตัวแบบเป็นต้นแบบของเราครับก็ขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนเล็กๆเคยสงสัย ว่าทำไมพ่อยอมอดทนทุกอย่างต้องเหนื่อยกว่าใครในบ้าน เดินจูงมือคอยสั่งสอนเป็นดวงดาวที่ส่องนำทางให้เรา จะสุขจะทุกข์เคียงข้าง ยังจำครั้งหนึ่งเคยถามถ้อยคำที่ตอบหนึ่งคำชัดเจนทุกอย่าง นั่นคือคำว่ารัก เพราะว่ารักจึง ทำได้ทุกอย่างไม่คิดว่ามันลำบากแค่นี้ก็ยังไม่อาจเทียบเศษหนึ่งของพ่อหลวงที่ทรงห่วงชาวไทยเป็น